ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องมานาสตอรี่ครับผม นะอันนี้เป็นที่อยู่ใบนะฮะ ของผมเองนะเพิ่ง มาถึงนะทุกคน โอ้นะ อยู่กลางป่ากลางเขาในรอบนี้นะฮะ ฝนเพิ่งตกเสร็จนะฮะ อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับนี่เลย ตอนนี้ ไม่ได้อยู่กระโจมทองนะครับตอนนี้ก็ นี่เลยฮะ ห้องพักเนาะ เนี่ย ตอนนี้เพิ่งมาอยู่วันแรกครับมีหน้าต่างมีอะไรเรียบร้อยนะ เป็นบ้านของสาวพัดนะครับเขาให้เช่า นะฮะ เขาให้เช่าก็เลยอ่ะ ถ้าเราอยู่เต็นท์นะฮะราคา 1,500 เรามาอยู่นี่ก็ราคา 1,500 เท่ากันนะครับก็คงจะสะดวกสบายกว่าเนาะ นะประมาณนี้อันนี้คือหลังบ้านนะครับ หลังบ้าน ก็จะมีภูเขา นะฮะเอ้าวันนี้วันแรกที่จะนอนที่นี่ครับทุกคนยังไงเป็นกำลังใจให้กัน นะบ้านใหม่ของผมนะห้องใหม่ของผมนะ ให้ทุกคนดู ขอบคุณทุกกำลังใจครับตอนนี้ก็มาปฏิบัติหน้าที่ที่ กกอกแล้วนะฮะเพิ่งมาถึงเนาะแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขนของลงรถพอดีฝนตก นะเพิ่งหยุด เดี๋ยวทยอยขนของนะค่อย ขยับขยายเนาะ ตอนนี้ก็ อยู่ไปก่อน นะครับอยู่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยขยับขยาย นะโอ้โหได้ประมาณนี้ครับที่อยู่ ประมาณนี้แหละเดี๋ยว นะ นี่เลยนะหลังบ้านเป็นภูเขาแล้วก็นี่ก็เป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็จะมี2ห้องนะ อันนี้ก็อีกห้องนึงนะ เขาก็ทำให้เป็น2ห้อง เป็นที่ของสาวพัดอันนี้ก็รอบตัวบ้านนะครับ รอบตัวบ้าน นะรอบตัวบ้าน เพิ่งทำเสร็จนะครับ ยังไม่ได้เข้าอยู่นะเพิ่งทำเสร็จแอดมานาก็ มาอยู่เลยนะครับตอนนี้ นะฮะ มาอยู่เลยนะครับ โอ้นะ บรรยากาศดีครับฝนตกแล้ว มาดูก่อนนะครับว่าจะเพิ่มเติมอะไรยังไงเนาะเพิ่งมา อยู่นะเขาก็ปัดกวาดทำความสะอาดแล้ววันนี้ก็คงนอนที่แคร่นะฮะ ไปก่อน นะ หลังม่านใหม่นะฮะ <laughs> ของมานาสตอรี่ขอบคุณกำลังใจครับถ่ายทุกคนดู นะอยู่บ้านนะของสาวพัดนะเขาทำเป็นห้องเช่านะให้คนเช่านะครับ แอดก็เลยมา เช่าอยู่มีน้ำมีไฟสะดวกสบายแล้ว นะ ฮะ อยู่อย่างนี้เลยนะครับทุกคน โอ้นะ นี่ก็เป็นภูเขาเป็นอะไร นะ คงจะสะดวกสบายขึ้นเนาะดีก็อยู่เต็นท์นะฮะอยู่เต็นท์ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ขอจบคลิปนี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมานา สตอรี่สวัสดีครับ